เรียน ท่านคเนพร จันทวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดควนยูง ดอกเตอร์นิติธร ปิลวาท ศึกษานิเทศก์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสอง คุณครูสุภาวดี สการัน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดควนยูงค่ะ ดิฉัน นางสาวจุฑารัตน์ ทองนอก ประวัติส่วนตัว จบการศึกษาปริญญาตรี วุฒิการศึกษา ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนวัดควนยูง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสองค่ะ ด้านการสอน สอนวิชาสังคมศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หก วิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หก วิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษา ปีที่สี่ถึงปีที่หก วิชาศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก และวิชาพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ครูประจำชั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่หก สอง เจ้าหน้าที่การเงิน สาม นายทะเบียน สี่ ครูเวรประจำวันศุกร์ ห้า ครูเวรโรงอาหารประจำวันพฤหัสบดี และ หก งานอนามัยโรงเรียนค่ะ ดิฉันขอนำเสนอการประเมินการเตรียมความพร้อมและปฏิบัติงานปฏิบัติอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สี่ ดังนี้ค่ะ แบ่งออกเป็นสองด้านนะคะ ด้านที่หนึ่งก็คือด้านการปฏิบัติตน หัวข้อที่หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ดิฉันได้สื่อสารอย่างเหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการพูดจานะคะ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์นะคะ แล้วก็ได้ปฏิบัติตามกฎระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์ วิธีการปฏิบัติของราชการค่ะ สอง ด้านคุณธรรม จริยธรรม ส่งเสริมให้ความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชนในกิจกรรมต่างๆ ที่ชุมชนจัดขึ้น เช่น วันมาฆบูชา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นะคะ และได้สืบสานประเพณีลอยกระทง โดยให้นักเรียนได้จัดทำกระทงขึ้นมาค่ะ เพื่อไปลอยกระทงขอขมาแก่พระแม่คงคาค่ะ สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และมีความมุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน เช่น เข้าร่วมการประชุม การอบรม ต่างๆค่ะ และนำความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา นำมาถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เรียนค่ะ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดิฉันได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ใช้ชีวิตบนทางสายกลาง ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต และส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ดำเนินชีวิต โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อย่างเช่น การปลูกผักสวนครัวไว้ทานเองที่บ้านค่ะ การเลี้ยงไก่ไว้บริโภค และการออมเงินโดยมีการจัดทำบันทึกการออมทุกครั้งค่ะ และนี่ก็เป็นกิจกรรมของนักเรียนนะคะ ที่ได้ปฏิบัติทั้งที่โรงเรียนและก็ที่บ้านค่ะ ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำและจัดหาสื่อ จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงพัฒนางานสอนอยู่เสมอ และมีการศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะ เพื่อได้รับทราบถึงความต้องการสภาพของสังคม ครอบครัวของนักเรียน แล้วนำผลที่ได้นะคะ ไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียนเป็นรายบุคคล ทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดียิ่งขึ้นค่ะ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ แสดงเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ ไม่กระทำตนให้วิชาชีพครูเสียหาย ปฏิบัติตนเป็นครูที่ดี มีความรู้ความสามารถที่จะถ่ายทอดให้แก่ศิษย์ได้เป็นอย่างดี และมุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพและให้สังคมยอมรับ เช่น การศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอนะคะ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เพื่อนำความรู้มาผลิตสื่อการสอนและนำมาพัฒนาวิชาชีพต่อไปค่ะ อย่างเช่น ในช่วงสถานการณ์ของการแพร่ระบาดของเอ่อโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ทางโรงเรียนก็เลยได้มีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ดิฉันก็เลยได้จัดทำสื่อวิดีโอ หรือหาแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ให้กับนักเรียนตามความเหมาะสมค่ะต่อไป ด้านที่สอง ด้านการพัฒนางาน หัวข้อที่หนึ่งนะคะ การจัดการเรียนการสอน ดิฉันได้ศึกษามาตรฐานและจุดประสงค์รายวิชาเพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมกับเนื้อหา โดยจัดทำแผนการสอนแบบมุ่งเน้นสมรรถนะครบ ครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียนการสอน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และใช้เทคโนโลยีการศึกษาในการจัดการเรียนรู้อย่างหลากหลายค่ะ อย่างเช่น การสอนออนไลน์โดยใช้ช่องทางการติดต่อผ่าน ไลน์ Application และการใช้สื่อวิดีโอจาก YouTube เป็นต้น การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายเหมาะสมผ่านทาง Google Form ค่ะ และนอกจากนี้ก็ได้จัดทำวิจัยขึ้นมานะคะ เพื่อศึกษาถึงพฤติกรรมความรับผิดชอบในการส่งงานผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ โดยการใช้แรงเสริมทางบวกในรายวิชาสังคมศึกษา ระ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนวัดควนยูงค่ะ ที่มาของวิจัยนะคะ ปัญหาในการเรียนรู้ที่พบมากก็คือการขาดการส่งงานของนักเรียนตามระยะเวลาที่ครูกำหนด ทำให้เกิดปัญหาทางด้านการเรียนการสอน ด้วยเหตุผลดังกล่าวนี้ ผู้วิจัยจึงมีความสนใจที่จะศึกษาการปรับพฤติกรรมความรับผิดชอบในการทำงานของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยการใช้การเสริมแรงทางบวกค่ะ เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญ แล้วก็เล็งเห็นถึงประโยชน์และเจตคติที่ดีต่อการส่งงาน ที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันและปลูกฝังความรับผิดชอบค่ะ สรุปผลการวิจัยนะคะที่ดิฉันได้จัดทำดังนี้นะคะ การให้แรงเสริมทางบวกก็คือการให้ดาว สามารถลดพฤติกรรมการขาดความรับผิดชอบในการทำงานของนักเรียนได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะนักเรียนเนี่ยมีความพึงพอใจที่ได้รับดาวเป็นแรงเสริม มีความกระตือรือร้นในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อจะได้รับรางวัลหรือคำชมเชย จึงสามารถนำวิธีนี้นะคะไปใช้กับการปรับพฤติกรรมของนักเรียนคนอื่นๆได้ต่อไปค่ะหัวข้อที่สอง การบริหารจัดการชั้นเรียน บรรยากาศในชั้นเรียนเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยเกิดความสนใจในบทเรียนและเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น ครูสร้างบรรยากาศที่มีความอบอุ่น เอื้ออาทรต่อนักเรียน ทำให้นักเรียนเกิดความสบายใจ รักการมาเรียน การอบรมบ่มนิสัย ให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีการอบรมในทุกครั้งที่มีการจัดการเรียนการสอนในแต่ละชั่วโมงนะคะ ก็คือให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกสมาธิก่อนที่จะเริ่มเรียนค่ะ สาม ด้านการพัฒนาตนเอง หมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ร่วมกิจกรรมการฝึกอบรมหรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียน รวมถึงผู้ปกครองอย่างต่อเนื่องค่ะ สี่ การทำงานเป็นทีม การประกอบกิจกรรมทางโรงเรียน ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือของผู้ร่วมอุดมการณ์ในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน จึงผ่านไปได้ด้วยดี และได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพครูค่ะ ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจในภาระงานของสถานศึกษา และมีส่วนร่วมในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายได้อย่างเหมาะสมค่ะ เช่น ดิฉันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานฝ่ายงบประมาณหรือเจ้าหน้าที่การเงินนะคะ ดิฉันก็ปฏิบัติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและเต็มความสามารถค่ะ หัวข้อที่ห้า การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีและนำเทคโนโลยีมาให้มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น การจัดทำสื่อออนไลน์ สื่อมัลติมีเดีย ช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้อย่างชัดเจน สามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็ว เรียนรู้ได้ทุกที่ และทุกสถานการณ์ค่ะค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการเป็นอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ